ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวใหญ่ๆสองดวงนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี ลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ ดาวพระราหูโคจรออกจากภพการงานการกระทำเข้าสู่ภพสุภะได้ตำแหน่งเทวีโชค แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนการที่พระราหูจะโคจรโยกย้าย ลัคนาราศีสิงห์ได้รับอิทธิพลแรงถีบของดาวพระราหูค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องกิจการการงานนะคะ เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนภพที่พระราหูสถิตอยู่เนี่ยคือดาวศุกร์ดาวการงานของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ในภพอริช่วงเดือนมีนาคมนะคะ โอ้โห สนุกสนานเลย แรงถีบพระราหูนะคะ วุ่นวายมากๆ หรือบางคนนะคะ หน้าที่การงานก็โอเค แต่มันเยอะขึ้นภาระหน้าที่มันค่อนข้างเยอะ ทำอะไรแล้วมันหายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แล้วอีกจังหวะหนึ่งดาวพระอังคารก็โคจรมาสถิตร่วมกัน ก็เรียกได้ว่าอังคารก็ไม่ถูกกับดาวเสาร์นะคะ สนุกสนานในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ วุ่นวายเหลือเกินนะคะ แต่พอหลังจากจังหวะเข้าสู่ในช่วงของเดือนเมษายน แรงพระราหูเนี่ยโคจรมาสถิตภพนี้แล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่ม smooth ขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์เองเนี่ยนะคะ วันที่ประมาณวันที่หนึ่งเมษาดาวศุกร์ก็โคจรออกแล้วนะคะ มาสถิตอยู่ในภพปัตตนิ ภพของดาวพระราหูนั่นเอง ภพปัตตนินะคะ นอกจากหมายถึงในเรื่องของคู่ครอง อาจจะหมายถึงหุ้นส่วน นะคะ ที่ปรึกษาของเราเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ในเรือนนี้นะคะ หนทางมันเริ่มสดใสแล้วในหน้าที่การงาน และเป็นจังหวะที่ดีนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดเนี่ย ที่ทำธุรกิจ ต้องการหุ้นส่วน หรือมีการลงทุนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสที่โดดเด่นนะคะ โอกาสในการเริ่มทำธุรกิจแนวนี้โดดเด่น หรือแม้กระทั่งในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ หรือโลกโลกโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสมากเลย แต่ว่าพอวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสนะคะ โคจรมาอยู่ในเรือนของตัวเองอยู่ในภพมรณะนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาทก็คือดวงอ่าถ้าดวงพินทุบาทเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียจุดเสียเกิดขึ้น ดาวพฤหัสอยู่ในภพมรณะภพเนี้ยบ้านเขาอยู่บ้านตัวเองก็คือได้ภพเกษตรนั่นเองมีมาตรฐานความมั่นคง ตามตำราก็กล่าวไว้ว่าเออถ้าได้ตำแหน่งเกษตรนะต่อให้ดาวมันตกเสียจริงๆเนี่ยก็ถือว่าไม่เสียแต่อย่างไรก็ดีนะคะ เราจะต้องไม่ประมาทดาวพฤหัสคือสติปัญญา นะคะอยู่ในภพมรณะมันย่อมมีอะไรอะไรมาทดสอบในเรื่องของสติปัญญาความคิดศีลธรรมนะคะเอาเป็นว่าเรามาโฟกัสในเรื่องของการงานก่อน การงานเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณมีโอกาสนะเจ้าของธุรกิจกิจการ พ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำทุกอาชีพนะคะบางคนอาจจะมีหุ้นส่วนดีเพราะได้ตำแหน่งเทวีโชคมีการสนับสนุนนะคะหรือบางคนเนี่ยดวงมีดวงนารีอุปถัมภ์ต่อให้เป็นสุภาพสตรีก็ตามมันเริ่มมีความเนื้อหอมเกิดขึ้นอาจจะได้คู่ต่างชาติเข้ามาสนับสนุนอาจจะได้เจอธุรกิจบางอย่างนะคะหุ้นส่วนบางอย่างมาชักชวนชักนำแล้วคุณมองแล้วมันเห็นประโยชน์ทำแล้วมันเห็นประโยชน์แต่ทีนี้นะฟังให้ดีนะ ดาวแต่ละดวงชีวิตแต่ละคนนะคะในแต่ละปีมีความแตกต่างกันถ้าจังหวะปีนี้เกิดดาวพฤหัสคุณตกเสียและอยู่ภพมรณะอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะคือหนึ่งไม่ประมาทดาวราหูคือความลุ่มหลงถูกต้องไหมคะต่อให้เป็นในเรื่องของภพปัตตนิภพคู่ครองก็ตามได้ตำแหน่งเทวีโชคก็ตามเขาเป็นคู่มิตรกับดาวเจ้าเรือนก็คือดาวอังคารเป็นคู่ธาตุกันนะคะแต่ว่าเป็นคู่แบบบ้าๆลุยๆนะคะใจถึงขึ้นมาพึ่งได้ขึ้นใจถึงแบบ ลุยอ่ะโดยไม่ดูทิศทางลมเนี่ยมันไม่ได้ดาวพฤหัสเองตกภพมรณะคุณต้องมีสติอยู่ทุกวินาทีที่จะกระทำจะลงทุนสิ่งใดหรือใครมาร่วมให้คุณชักนำลงทุนนะคะธุรกิจออนไลน์ขายขายครีมขาย product ผลิตภัณฑ์ที่มันมีแบบความเป็นลูกโซ่หรือการลงทุนต้องสต็อกต้องใช้จ่ายเงิน คุณดูศักยภาพตัวคุณคุณต้องอ่านเกมให้ออกอย่ามองอะไรด้วยความโลภด้วยความแบบเห็นแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวอันนี้มันอาจจะเกิดความเสียหายได้อ่าแต่เมื่อคุณมีความไม่ประมาทไม่มีความอ่ามีความระมัดระวังการทำอะไรก็แล้วแต่มันก็มีโอกาสมีจังหวะที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเลย ดาวพฤหัสตกภพมรณะ ตั้งสติให้ดี มองอะไรมองด้วยความด้วยเหตุและผลประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่ามองอะไรด้านเดียวต่อให้คุณไว้ใจใครมากขนาดไหนก็ตามคุณจงคิดไว้เสมอว่าหากเกิดข้อผิดพลาดหากเกิดความผิดพลั้งหากคุณโดนโกงโดนหลอกล่ะคุณจะรับมือแบบใดนะคะเงินมันอยู่ในกระเป๋าคุณเงินมันอยู่ในตัวอยู่ที่คุณอะนะคะถ้าเกิดคุณไม่ควักออกไปอะ มันอาจจะปลอดภัยมากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเพียงแต่ปีนี้บางคนนะคะดาวพฤหัสดีตกสีขึ้นมาเอ้าเขาก็โอเคการทำธุรกิจบางทีไปลงทุนต่างชาติดีต่างจังหวัดดีทำธุรกิจออนไลน์ดีให้ความรู้เป็นที่ปรึกษามันขึ้นอยู่กับดวงดาวแต่แม่หมอพูดโดยรวมว่าลัคนาราศีสิงห์ด้วยที่ตัวคุณเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ เป็นผู้นำจงใช้สติให้มากขึ้นอย่าตัดสินใจอะไรด้านเดียวในทุกๆเรื่องมันจะดีต่อตัวคุณคนทำงานประจำก็เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณจะเนื้อหอมมากเพราะดาวประจำตำแหน่งของคุณเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งต้นเดือนอุจจาวิราชแล้วก็พอกลางเดือนเป็นต้นไปได้ตำแหน่งมหาอุดโอ้โหนะคะทำอะไรแล้วก็มันดูแบบมีแต่คนรุมล้อมมีแต่คนให้ความนับถือให้ความช่วยเหลือให้ความเชื่อมั่นพูดจาอะไรก็มีแต่คนไว้วางใจแต่ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทค่ะอย่าไว้ใจแล้วก็บางทีเราเองอย่ายึดมั่นถือมั่นกับตัวมากจนเกินไปนะคะแล้วมันจะเป็นปีที่คุณค่อนข้าง smooth อะนะคะทำอะไรมันก็จะประสบความสำเร็จแต่มีโอกาสทุกอย่างเลยอย่าปิดกั้นตัวเองนะชาวลัคนาราศีสิงห์จังหวะนี้มีความก้าวหน้าหลายๆอย่างกำลังรอคุณอยู่ในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการเงินและในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์เนี่ยดาวพุธเองเนี่ยสถิตอยู่ในภพสุภะนะคะซึ่งเป็นเรือนของดาวพระอังคารก็การเงินการทองลาภผลต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่มันเกิดจากความคิดจากการกระทำของตัวของคุณเป็นหลักหรือบางคนอาจจะได้คู่ดีคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ ขึ้นอยู่กับคำพูดของคุณบางคนได้คู่ดีอาจจะมีการเจรจาบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเกิดลาภผลผลประโยชน์บางคนมีกำลังมีหุ้นส่วนดีคุยดีๆมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้วคุณวัดดวงพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วว่าเออมันเป็นกิจการการงานที่สามารถลงทุนทำกันต่อได้คุณกำลังจะมีผลประโยชน์ด้านแบบนั้นในเรื่องของคำพูดจงพูดแต่สิ่งที่ดีๆรายได้มันจะเข้ามานะคะแม้กระทั่งในเรื่องของการค้าขายนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจในหน้าต่างๆมันกำลังมีผลประโยชน์ก้อนใหญ่เข้ามาแต่ทำอะไรนะคะดาวพฤหัสตกมรณะ ใช้สติให้ดีแล้วก็บางทีนะคะตามหลักที่แม่หมอเคยเจอดวงคนที่ดาวพฤหัสตกภพมรณะและเป็นเกษตรแบบนี้ส่วนมากเป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้าง เอ่อเขาเรียกอะไรอะ มามีไหวพริบสูงนะคะแล้วก็เป็นหมอเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรเงี้ยคือความคิดความอ่านเขาค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะคะแล้วเป็นที่ปรึกษาได้ดีคุณอาจจะรับช่วงในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจอะไรกับบุคคลทั่วไปก็ได้เพราะว่ามันยังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ คนรอบข้างดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนภพสัจชะสังคมคนรอบข้างอยู่ในภพนี้นะคะคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาด้วยความเชี่ยวชาญด้วยความสามารถและสติปัญญาของคุณบางสิ่งบางอย่างชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะไม่ได้ร่ำเรียนมาไม่มีประสบการณ์แต่สามารถแก้ไขหรือให้คำปรึกษาได้นะคะใครจะทำงานด่านเป็นที่ปรึกษาด้านการแก้ไขด้านการช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะการเงินดีการงานดีแต่ก็วุ่นวายค่ะนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าลุยอะนะคะลุยแบบมีสติแค่นั้นเองนะคะนอกนั้น อย่างไรก็ดีนะคะดาวพระเสาร์เองยังอยู่ในภพอรินะคะภาระหน้าที่ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แต่โชคดีนะจ๊ะทำอะไรวางแผนให้ดีแล้วบอกไว้เลยว่าลัคนาราศีสิงห์ คนที่โสดจะได้คู่ดีคู่สนับสนุนดีอาจจะเป็นหนุ่มต่างชาติสาวต่างชาติสาวออนไลน์หนุ่มออนไลน์แล้วก็โปรไฟล์ดีนะคะตามพื้นฐานดวงด้วยนะคุณต้องไปเช็คก่อนนะแต่ถ้าดวงดาวคุณกำลังจะมีคู่ครองที่ดีมีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาหรือหุ้นส่วนที่ดีนั่นเองสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วปีนี้แหละนะคะปีนี้ยาวๆกันไปเลยก็นับได้ว่ามีคู่ดีนะคะให้การสนับสนุนดีแล้วก็ในจังหวะนี้นะบางคนอาจจะมีลาภผลผลประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้มรดกตกทอดด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์และก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด หรือบางคนอาจจะมีทิศทางในเรื่องของการเดินทางต่างจังหวัดแดนไกลไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปปฏิบัติธรรมมีโอกาสสูงมากๆเลยหรือเป็นการเดินทางเพื่อการกุศลเพื่อความเพื่อการช่วยเหลือเพื่อการทำบุญอะไรบางอย่างนับว่าเป็นจังหวะที่ดีของลัคนาราศีสิงห์ค่ะอย่างเดียวอย่าประมาทกับชีวิตจงอย่าไว้ใจค่ะอย่ามองแค่ลาภผลผลประโยชน์คุณจงมองอะไรให้ระยะยาวนะคะแล้วก็ด้วยความเป็นสิงห์เป็นผู้นำบางครั้งเราเองไม่จำเป็นจะต้องแบกภาระ ของคนอื่นไว้กับตัวนะคะ เราเราเราเป็นสิงเป็นราชสีห์ก็จริงแต่เราก็ต้องดูแลตัวเราและครอบครัวของเราด้วยนะคะถ้าเรื่องบางเรื่องมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราเราอาจจะต้องตัดใจไปบ้างคุณกำลังก้าวสู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขอให้คุณมีสติให้รอบคอบจ้าเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่าเรามาดูกันซิว่าในเดือนเมษายนไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะแม่หมอมีไพ่คุณเลือกสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามตั้งจิตให้เป็นสมาธิเลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้สิงห์มาช้ามากนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพยายามแก้ตัวให้เร่งขึ้นนะคะ อืม The Star ขึ้น เงินขึ้น โอ้ อืม พอคิงคิงถือไม้เกิดขึ้นนะคะ เป็นในช่วงของการโฟกัสนะคะ โฟกัสอะไร โฟกัสมางาน มีจุดมุ่งหมาย มีจุดแห่งความสำเร็จนะคะ แล้วจังหวะเดือนเมษายนเนี่ย กลางเดือนเนี่ย ตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์ จะไปอยู่ภพสุภะภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นเรือนของพระอังคารไปเจอกับดาวพระราหูก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการทุ่มเทในด้านการวางแผนในด้านความคิด มีความมุ่งมั่นบางอย่าง เพื่อจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจกิจการนะคะ ช่วงนี้ใครทำธุรกิจกิจการพอสามดาบเกิดขึ้นสภาพเป็นแบบนี้ไอแบบเก่าๆช่วงหนึ่งนะไอแบบกิจการเก่าๆข้อตกลงสัญญาเก่าๆบางคนทำกิจการที่จะต้องมีข้อตกลงมีข้อสัญญากับเจ้าของที่เจ้าของบ้านอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น แต่เปลี่ยนแล้วดีนะ ช่วงนี้เออ จำไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกสูญเสียทำให้เรารู้สึกเสียหาย แต่บางสิ่งบางอย่างทุกการเปลี่ยนแปลงอาจจะนำทางหนทางใหม่ๆมาให้เราได้เสมอ เพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อมันมีการผิดการสัญญา มีข้อตกลงอะไรมาบีบบังคับคุณจนคุณไม่สามารถที่จะหยุดหยุดในในข้อพิพาทเหล่านั้นได้จำเป็นจะต้องโยกย้ายหรือจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณมั่นใจว่าว่าเส้นทางใหม่ๆมันย่อมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ งานช่วงนี้ภาระเยอะความเครียดค่อนข้างเยอะ แต่ตัวคุณเองมีความมุ่งมั่น บางคนอาจจะกำลังตัดสินใจวางแผนทำธุรกิจใหม่ หรือในการต่อยอดเส้นทางการค้าขายอะไรใหม่ๆด้วยนะคะทั้งพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของโปรเจกต์ธุรกิจกิจการต่างๆกำลังวางแผนกำลังตัดสินใจและกำลังมีงานใหม่ๆหนทางใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ด้วยสภาพอารมณ์หรือสภาพความรู้สึกของคุณเนี่ยคือเด็กถือดาบมันมันเพิ่งเริ่มอะนะคะมันยังไม่ชำนาญนะจังหวะเนี้ยมันอาจจะเป็นจังหวะแห่งการมองหาหนทางแต่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง คนทำงานประจำช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยค่ะนะคะ งานดูแล้วโอ้โหยุจุกจิกวุ่นวายพอสมควรแล้วก็คุณรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ หนักๆเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องการงานบางทีอาจจะมีคำพูดคำอะไรจากจากเพื่อนร่วมงานจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทำให้คุณรู้สึก นอยนะคะ รู้สึกนอยรู้สึกน้อยใจได้ไม่เป็นไร ดวงนี้อย่างไรก็ดีจงอาศัยความเข้มแข็งด้านจิตใจของคุณเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้จ้า เอาเป็นว่าในเรื่องของการงานมันจะมีจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่จะอยู่ในลักษณะค่อยเป็นค่อยๆไปทำอะไรให้วางแผนให้ดีนะคะ มีเหตุและผลมันถึงจะไปถึงจุดที่คุณคาดหวังไว้ได้ ในขณะเดียวกันเมื่อคิงเหรียญเกิดขึ้นแล้วเนี่ย นะคะ โอกาสด้านการธุรกิจรายได้มันต้องมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย ช่วงนี้รับบทหนักหน่อยนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินเงินได้คิงเหรียญต้นต้นเดือนค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะมีค่าซ่อมแซมนะคะค่าซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้นะคะเซ็งๆเงินเข้ามาก็ต้องใช้จ่าย เอาเป็นว่าในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีสิงห์การเงินคุณดีนะเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งของภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองแต่เมื่ออยู่ในภพของดาวอังคารนะคะมาเจอกับดาวพระราหูเงินมันมีเข้ามามีภาภาระค่าใช้จ่ายตลอดเวลาวางแผนให้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับในเรื่องราวของความรักความรักเนี่ยระมัดระวังปัญหารักสามเศร้าเราสามคนนะคะเนี่ยดูสิหรือปัญหาในเรื่องของปากเสียงความไม่เข้าใจกันถ้าเกิดณเวลานี้คุณรู้สึกว่าเราคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องกับความรักของคุณกับคนรักของคุณนะคะปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็ดีเองดีกว่าไปปะทะคารมไม่ได้เกิดผลดีอะไรกับตัวคุณสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยก็ระมัดระวังหน่อยอาจจะพบรักไปถูกใจคนที่มีเจ้าของนะคะพอไพ่ The Star ขึ้น Queen Cup ขึ้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วจังหวะนี้ถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะว่ามันเป็นจังหวะแห่งการที่คุณจะมองอนาคตวางแผนเพื่ออนาคตอาจจะเจอโปรเจกต์ใหม่งานใหม่มีลูกค้ารายใหม่เข้ามานะคะหรือมีงานบทบาทหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆเข้ามาถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของการงานโอกาสคุณค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะเรียนหนักพอสมควรนะใครสอบแข่งขันนะคะทำให้เต็มที่ตั้งใจนะคะอย่าปล่อยปละละเลยเพราะว่าความพยายามของคุณอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นทำให้ถึงที่สุดนะคะอย่าปล่อยปละละเลยอย่าเฉื่อยอย่าเอื่อยนะคะทำให้เต็มที่เพราะคู่แข่งของเราค่อนข้างเยอะต้องเรียนหนักเรียนเหนื่อยแน่นอนนะคะเกิดใครอยากจะสอบเข้ามหาลัยใดหรืออยากจะเข้าโรงเรียนใดทำเต็มที่สุดกำลังความสามารถโอกาสนั้นคุณจะสามารถไขว่คว้ามาได้แต่ ต้องทำแบบจริงจังจ้าโดยรวมโดยสรุปมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกำลังเจอโอกาสแต่มันเป็นจุดแค่เพิ่งเริ่มต้นจะทำอะไรก็แล้วแต่การเรียนการงานนะคะเป็นจุดแห่งการเริ่มต้นคุณจะต้องรับบทหนักนะคะในการที่จะต้องทำการบ้านเยอะๆฝึกปรือเยอะๆแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะมันเป็นจังหวะแห่งการวางแผนให้รอบคอบเพราะมันกำลังจะมีเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะธุรกิจกิจการมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะคะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีด้วยขอให้คุณโชคดีช่วงนี้คุณจะมุ่งมั่นมากและตั้งใจมากนะคะเหนื่อยหน่อยแต่มันจะคุ้มกับวันนี้ที่คุณต้องเหนื่อยค่ะคำทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ โอ้โห ไพ่กองที่สองสดใสอยู่นะ เอ๊ะ ห้าถ้วยนี่ขึ้นเหมือนกันเลย กับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เซ็งอะไรเอ่ย อืม อืม อ่า เอาจริงๆไพ่ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย อืม มันเหมือนแบบ รออะรออะไรบางอย่าง หรือคนไพ่กองนี้ใครรอเงินประกันอะ รอหน่อยนะ นะคะ มันมีเงินเข้ามาแล้วคุณรอหน่อยก็แล้วกันช่วงนี้นะ บางทีเนี่ยไอ้ไอ้ที่คาดหวังไว้มันยังไม่ได้อะมันก็เลยเซ็งได้นะ เกิดเพราะ The Death บางทีมันเกี่ยวกับข้องกับเงินประกันได้หรือนะคะ เอกสารสัญญาว่าประกันอะนะคะ ช่วงนี้คนป่วยป่วยเยอะแม่หมอก็อ้างอิงกับคนป่วยเยอะนั่นแหละเพราะ The Death ขึ้นนะคะ แล้วก็ห้าถ้วยเอาเป็นว่าใครที่เดือนที่แล้วหรือณเวลานี้เนี่ยยังยังรอในเรื่องของการเคลมประกันในเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยคุณอาจจะได้ล่าช้านะคะ ไม่เป็นดั่งหวังแต่มันจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอน คุณอดทนหน่อยก็แล้วกัน แต่ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของธุรกิจกิจการ มันกำลังจะมีข่าวดี The Magician เนี่ยคือกำลังการเริ่มต้นไอ้นี่ก็คือการเริ่มต้น ธุรกิจกิจการการวางแผนมันจะมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณนะคะ ไอ้สิ่งเก่างานเก่ามันอาจจะต้องปล่อยวางไปนะคะ แต่มันยังมีความหวังเหลือหลงเหลืออยู่ ซึ่งความหวังนั้นคุณสามารถต่อยอดทางทำทางธุรกิจได้ ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่ทำในด้านเป็นด้านวิศวะที่ปรึกษาพวกแก้ไขต่างๆเนี่ยจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะ เป็นงานต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือพวกวางแผน วางแผนระบบนะคะ หรือรับจ้างผลิตอะไรก็แล้วแต่จะมีงานใหม่เข้ามา หรือบางคนอาจจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ การลงทุนการขยับขยายกับต่างชาติต่างต่างภาษา มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณต้องดูให้ดี การเริ่มต้นบางอย่างอย่าเอา เขาเรียกความโลภเป็นที่ตั้ง ไม่เช่นนั้นนะคะ เราจะมองไม่ออกเลยว่าใครมาดีมาร้าย แต่มีโอกาสเริ่มต้นทางธุรกิจอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคะ ในขณะเดียวกันคนทำงานประจำช่วงนี้อยากจะพักผ่อนอยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะเดินทางดูแล้วมันมีกฎกติกาบางอย่าง หรือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองยังขยับตัวไปไหนไม่ได้นะคะ อยากจะเป็นอยากจะพักผ่อนหลับตาเบาๆงานยังรัดตัวอยู่เลยนะคะ ความสดชื่นมันหายไปนั่นเองนะ แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ในเรื่องของการเงิน เห็นไหมการเงินดีนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกว่าใครกำลังรอในเรื่องของการเคลมประกันรอเอกสารอะไรใดๆเนี่ยมีความล่าช้าไม่ตรงตามนัดหมายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่ได้รอคอยอะไรก็มีเงินเข้ามาแต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าซ่อมกับสิ่งที่สูญเสียซ่อมรถซ่อม อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับในบ้านก็ได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายตัวนี้เกิดขึ้นแต่การเงินดีมีมาตรฐานแห่งความมั่นคงนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการหรือคนทำอาชีพส่วนตัวก็มีเงินมีเงินพอที่จะใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะคะสี่ สี่เนี่ยแล้วก็มีสิบเหรียญเกิดขึ้นนะคะแต่ค่าใช้จ่ายบางอย่างมันควบคุมไม่ได้มันเกิดขึ้นนั่นเองในด้านของความรักคนที่กำลังคิดจะเริ่มต้นความรักใหม่ๆหรือเพิ่งอกหักมาคุณมีโอกาสพบรักครั้งใหม่แต่ตัวคุณอะช่างเลือกยังไม่คิดจะผูกมัดใครนะคะยังมีรักเก่าคาราคาซังอยู่ในหัวใจแต่การแต่ความจริงอาจจะเลิกลากันไปแล้วแต่หัวใจของคุณยังคงจำเขาอยู่และในเดือนนี้คุณอาจจะได้เจอคนใหม่และเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยลองเปิดใจดูก็แล้วกันสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเป็นจังหวะที่ดีเออที่จะใช้เวลาร่วมกันไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันจะเป็นการหนุนนำความรักของคุณได้เป็นอย่างดีสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นการเรียนสถานที่ใหม่ๆชั้นใหม่นะคะทำเต็มที่ค่ะมีความสุขอย่างเต็มที่การเรียนของคุณชั้นเรียนของคุณมหาลัยใหม่ๆของคุณเนี่ยแหละถึงแม้แรกๆมันจะเซ็งไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้พบเพื่อนที่ถูกใจเป็นสถานที่ที่คุณสามารถเรียนรู้ได้อย่างดีโดยรวมโดยสรุปมันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งทางด้านความคิดทั้งทางด้านการงานการเงินแม้กระทั่งในเรื่องของความรักและการเรียนการเริ่มต้นครั้งนี้แน่นอนละทุกการเริ่มต้นเรายังไม่เคยชินมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดไปบ้างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือล้มเหลวไปบ้างในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่ชื่อจงเชื่อเถอะว่าไพ่กองนี้ เมื่อคุณก้าวผ่านความเป็นความตายความท้อถอยความลำบากไปแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ยังมีให้เห็นไกลๆดวงคุณจะมีความสุขใสมีความก้าวหน้ามีความพัฒนานะคะมีคุณจะได้เจอคู่หูจะได้เจอคู่ที่ดีจะได้เจอที่ปรึกษาที่ดีมีอนาคตนะคะการงานก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนบางอย่างหรือคนแนะนำทำให้คุณสามารถต่อยอดทางธุรกิจไปได้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยทุกการเปลี่ยนแปลงมันต้องอาศัยเวลาและความอดทนใจเย็นๆนะคะชัยชนะมันรอคุณอยู่แล้วค่ะทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ อืม เหมือนไพ่ลัคนาราศีสิงห์อ่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงโชคชะตานะคะทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะนำปัญหาความจุกจิกความวุ่นวายใจหรือมันมีเรื่องบางเรื่องมากระทบนะคะมาผลักดันให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงมากดดันชีวิตนั่นเองไพ่กองที่หนึ่งกองที่สองเนี่ยไม่ใช่เลวร้ายนะคะแต่ในด้านของอารมณ์หรือความรู้สึกมีมีความเศร้าอยู่มีความไม่ได้ดั่งใจหรืออึดอัดอยู่ไพ่กองนี้ไม่ได้แตกต่างกันเลยทีเดียวนะคะไพ่กองนี้รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาเดือนเมษายนเป็นช่วงเวลาแห่งการ เอ่อสิบดาบงานเยอะงานหนักภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วบางคนเนี่ยนะคะภาระเยอะก็ยังไม่พออาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายบางคนเนี่ยนะคะอาจจะจบในเรื่องของการทำงานมีการลาออกหรือเจ้าของธุรกิจกิจการมีการเปลี่ยนแปลงไปเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆบางคนงานประจำดีอยู่แล้วอาจจะอยากทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมนั่นเองนะคะเป็นจังหวะที่งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยภาระหน้าที่ล้อมรอบตัวคุณแต่ถามว่าได้เงินไหมแปดเหรียญลงมือทำแล้วได้เงินค่ะแต่ถามว่าจะคุ้มไหมก็ขึ้นอยู่กับภาระที่คุณทำเพราะมันดูหนักเสียเหลือเกินก็อย่าลืมใส่ใจสุขภาพของคุณแต่แม่หมอจะบอกไว้เลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความก้าวหน้าคุณจะมานั่งนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆมันคงไม่ใช่ช่วงของดวงของคุณแต่โอกาสพัฒนาโอกาสก้าวหน้ามันได้มาถึงคุณแล้วแต่บอกไว้เลยว่าเหงื่อต้องออกเงินถึงจะได้ความก้าวหน้าถึงจะมีทั้งคนที่เป็นอาชีพส่วนตัวเลยทั้งคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือแม้กระทั่งคนทำงานประจำนะคะงานหนักแน่นอนแต่เมื่อคุณลงทุนลงแรงคุณจะได้ผลตอบรับจ้าสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะความรักเนี่ยพอเดวิลขึ้นสองคู่นะ อืมคุณอาจสำหรับคนโสดดีกว่าคนโสดเนี่ย อาจจะได้พบรักแบบ มัน spark กันเลยอะนะแบบเจอแล้วปุ๊บปั๊บ อยากจะร่วมหอลงลงกันเลยมันเป็นความลุ่มหลงแบบมีแบบเหมือนโดนมนต์เสน่ห์คุณอาจจะได้เจอคนแบบนั้นนะแต่ก็ดูดีๆก็แล้วกันด้วยความเป็น Devil นะว่าว่าคนที่มีแสนมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยเขามีใครหรือเปล่าส่วนมากคนมีเสน่ห์เยอะๆนะคะมักจะมี choice เยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่เสมอไปอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดหัวใจแล้วมันใช่มันใช่เลยอันนี้นะคะตกหลุมรักได้ง่ายๆดูให้ดีนะคะมีโอกาสสูงมากสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมาเติมหันมาเติมเต็มความรักให้ต่อกันมากๆมันจะดีกว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะมีคนคอยแทรกได้นะจ๊ะเดวิลช่วงนี้ตัวคุณหรือทางฝ่ายคนรักของคุณค่อนข้างมีเสน่ห์นั่นเองนะจ๊ะสำหรับ น้องๆหนูๆในวัยเรียนโอ้โหช่วงนี้นะมันจะเป็นช่วงแบบเต็มที่อ่ะบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่าย มหาลัย นะคะสถานที่เรียนเหนื่อยค่ะงานหนักงานเหนื่อยเรียนหนักพอสมควรหรือบางคนกำลังสอบก็ค่อนข้างที่จะต้องอ่านหนังสือสอบหรือทำการบ้านค่อนข้างเยอะนะคะมันถึงจะประสบความสำเร็จต้องทำแบบเต็มที่เกินความสามารถไปอีกนะคะแต่อย่าเอามาเป็นความเครียดความกดดันของตัวเองอันนี้ไม่เอานะจ๊ะ ก็มันดูแล้วเนี่ยไพ่กองนี้มันจะหนักไปในเรื่องของภาระหน้าที่นะคะคุณแบกไว้ทุกอย่างเลยทำอะไรก็แบกไว้นะคะแล้วเหงื่อไม่ออกเงินไม่ได้นะจะสอบจะแข่งขันจะชิงทุนอะไรก็ต้องเต็มที่มันถึงจะมีผลสำฤทธิ์นะคะแต่โชคดีว่าพอไพ่สองถ้วยขึ้น The Devil อ่ะเออถ้าแบบพบรักนะมันอาจจะพบรักคนถูกใจได้นะจ๊ะข่าวดีในเรื่องของการงานต่างๆมันมีมันมีอย่างต่อเนื่องมันแบบเจริญเติบโตได้ดีแต่มันเหนื่อยนะคะบางทีเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ยนะคะดาบตั้งก็ดีอยู่แล้วแต่แบกออกจากค่ายคุณคิดดูก็แล้วกันก็มั่นใจว่าบางคนอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ งานประจำก็มีอยู่แล้วงานเดิมก็มีอยู่แล้วแต่ต่อยอดทางธุรกิจนั่นเองอาจจะเป็นธุรกิจทางด้านออนไลน์ด้วยซ้ำนะคะแต่การเงินก็นับได้ว่ามีเข้ามาอย่างต่อเนื่องตามการกระทำของคุณเป็นจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะที่คุณต้องยอมรับว่าเวลานี้เหนื่อยไม่เป็นไรแต่ความสำเร็จความร่ำรวยต้องรอคุณอยู่ภายในภาคหน้าอย่างแน่นอนคุณทำแบบสุดกำลังอย่างแน่นอนเดวิลบางทีมันคือความลุ่มหลงความหลงไหลในเป้าหมายนะคะทำแบบเต็มที่ฉันชอบแบบนี้ฉันอยากทำแบบนี้มีโอกาสสำเร็จสูงจ้าขอให้คุณโชคดีนะคะ